สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะนี่บรรยากาศนะคะเด็กน้อยมารวมทีมเตรียมซ้อมแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ
สกายมายัง
มาแล้วมาแล้วบรรยากาศ เวทีอยากเปียกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะกำลังหาไม้กวาดมากวาดน้ำออก พอดี ช่วงหัวค่ำนะคะ มีฝนตกลงมานิดนึงค่ะพี่น้อง เต็มอายะเต็มเวทีแล้วค่ะทีมงาน สาวน้อยลำเพลิน show เฮาทีมแดนเฮา ลำเพลิน show แดนนะคะ
ฮัลโหล test
ที่วัดเฮา
เช็คชื่อนะ
หลังจากรับบทเป็นคุณ
ใครว่าทำงาน
เอออีหลีได้เอาสู่ชีวิตจริงงงมาก
ใครว่าทำงานเหรอ
งงมากเลย
ก็ได้เป็น
ขาดใครบ้างลูกเพื่อนมาครบยัง เหลือตรงนี้
สกายอีกแล้วติ
สกายครับ
การเป็นคุณกี้เหรอไม่เป็นไรรถปรับไหมจะจ่ายให้
ปรับ
2,000
ส่งเลขมาจะโอนให้นะ
2,000
20 บาทใช่ไหมครับปรับ
อันบินมืออื่นครับ
มาเมื่อแรก
เช้า
บินไป บินเช้าเย็นกลับบอก
เช้าถ่ายรายการเสร็จเที่ยง
ชื่อนะครับ
มีรอบบินกลับบ่าย 4 โมง 4-5 โมง
ฮัลโหล
เดี๋ยวจะไปออกรายการสดนะครับ รอบวัน สดครับ
เป็นสดช่องไหน
รอบวันบันเทิงหรือเปล่า
ช่องวันบันเทิงรอบบ่าย รอบเที่ยง
เที่ยงครับเที่ยง 11:50 นี่แหละ
11
แล้วก็จะไปฝาก ผลงาน ของสาวน้อยลำเพลิน show ไปโปรโมทวงเราแล้วก็ไปโปรโมทละครที่เล่นเรื่องสงครามหมอลำ
หมอลำ
ใช่ครับ
ผู้นำเขาปีนี้ทำงานแบบเต็มที่เต็มกำลังค่ะเนาะ
ทรงสู้งานมาก
หัวหยองไปแล้วครับพี่น้อง หัวหยองใหญ่น้อยตาโกนครับ
คิดเบิ้ง อัน กาดำเด็กสิได้ไปออกทีวีนำดี ทางรายการบีบมา
ตามในกลุ่มหน่อยเอกก้องสกาย
เอกกล้องสกายยังไม่มาเลย
กาดำบ่ไปบ่ได้
ใครมาช้าทำโทษ
ลูกเพิ่นบ่ไปบ่ได้โปรดิวเซอร์ถามหาต้องเอากาดำไปนำ สุดค่ะอีหลี
ใครมาช้าทำโทษ
ปังทั้งพ่อทั้งลูกนะคะพี่น้องค่ะกำลังเช็คชื่อค่ะพี่น้องโอ้ย แต่เป็นจังไหนลิ้นพันกัน
เราต้องมีระเบียบวินัยนะครับเราต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลา เวลาซ้อมก็คือซ้อมเวลาพักก็คือพัก โอ้ยทางผมคือไฟงามแต่อยากหันกล้องไปเด้เนาะ
หันบ่ได้ดิพอ <laughs> แต่เวทีนี้ก็หัวกระทายได้
โอ้ยไฟงามงามหันกล้องไป
เพิ่นเปิดตัวเวทีสาวน้อยลำเพลิน show ไปแล้วเป็นจังไดแน่พี่น้องมาคอมเมนต์สู่ฟังแหน่โอ้ยอลังอลังอลังผู้ใดเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานปีนี้ให้ว่าคุ้มค่าแสงสีเสียงสุดยอดเลย เวทีสวยงามแปลกใหม่บ่เหมือนผู้ใดเลยนะคะ เออ เปิดตัวเวทีมาแล้วฮือฮากันมากนะคะพี่น้องค่ะสะออนหลายเนาะพี่น้อง รับสมัครเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะ วงสาวน้อยลำเพลิน show เขาเปิดฤดูกาลวันที่ 11 ตุลาคมค่ะพี่น้อง
เต้ย ต้นน้อย โนม ปีน เติ้ล บอย บอยที่มาใหม่ โอเค ต่อมาพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
น้องเนเน่น้องแก้ม
ผู้หญิงนะครับ ฮักแพง ฟ้าใส ฟ้าใสลาไปไหน
สมาชิกเฮาค่ะพี่น้อง
แก้มยูเจน
<coughs>
ตามให้แม่เอก โทรหาแก้มได้ด้วย
เป็นกำลังใจให้ผู้นำทีมงานเฮานะคะพี่วัฒน์ศิวดล นะคะนำทัพฤดูกาลนี้พี่วัฒน์ศิวดลทำทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะตามสื่อโซเชียลที่เฮาได้ลงไปตามข่าว ที่เฮาได้ลงโซเชียลไปนะพี่น้องเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดชุดเฮ็ด create สคริปต์เพลง create ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่กระทั่งท่าเต้นมาซ้อมเต้นพี่วัฒน์ก็ เป็นคน
ต้นหลิว
พาเฮ็ด เนาะค่ะพี่น้อง ออกแบบโชว์ต่างๆนะคะพี่วัฒน์ก็เป็นคนเฮ็ด สุดยอดอีหลี เพิ่นเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะไป เซ็นสัญญาโปรโมทงานหาเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกับ พี่วัฒน์นะคะ รับหน้าที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะฤดูกาลนี้ก็อย่าลืม มาให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลิน show หลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะเราเฮ็ดงานกันอย่างเต็มที่ สาวปือ สาวปือหัวกะมาสาวปืออะ
น้องอาหญิง
ไปล้างรถหัวกะมาบ่ โอ้ยเพลง
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนข่มใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกิดฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แฟนอ้ายนั้นไงส่งตามสายลม
พี่น้อง
โอ้ยเดซ้ายสาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำปองคาถาพิทองน้ำปองขึ้นที่หินพระล้านแกเวิงเพิงแล้วแต่นี้ช่วยทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ขอไปเป็นนิดอทุกข์ร้อนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเคียงคู่หงทอดทิ้งกรุงกาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาใครกินน้ำตาคนหลังยังมีช่วยทีเจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักลูกกมาเร็วไวช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่ได้เกี่ยวบกเลียวและมองมีแต่จ้องค่อยพอใช่ได้เกี่ยวบกเลียวและมองมีแต่จ้องค่อยพอเรื่องคนจากบ้านน่าแล้วแต่คอยทุกบ่น้อยละเปรียบใส่ภูเขามันก็ยังบางเบาบ่ทวงสาหาได้ไรนอกไรเขาเอ่ยคำว่ามันอ้อยน้ำตาไม่ห่วงบ้านซะเลยอะแต่เว้ยมันช้ำมันชอกว่าจะพ่อช่วยบอกให้เขาคืนมาน้าบางไว้แน่ว่ามีคนไทยเขาสิเอิ่นว่าป่าเจ้ากระบ้าปีฟื้นขึ้นบ้านเก่าเฮากลมกับเจ้าองค์เพราะไม่เหสักมันเป็นราคาเมืองมิ่งเมืองน้ำอื่นมิ่งเมืองน้ำเอ่ย
น้องแก้มประดาสวัสดีค่ะ2 นาทีก็มีแห้งเด้อจ้า อยากกอดอายจาก2 นาทีอยากกอดแค่เนี้ยเพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพนมเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาครองก็มากอดน้องจาก2 นาทีกอดดนนน้องยันคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงกอดจาก2 นาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแหงมาแบ่งเวลามาหาน้องบ้างมาต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของเพิ่นต้องกระเทินย้อนไอเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบอกกล้าแย่งสามีใครอยากกอดอายจาก2 นาทีอยากกอดแค่เนี้ยไอมีเวลาบ้างไหมท่านได้กอดพี่แค่2 นาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจาก2 นาที แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้าง